เรียนลูกค้าสมาชิกซีเอ็ดการ์ดที่น่ารักโปรดทราบ กรุณาตรวจสอบวันหมดอายุบัตรของท่าน หากบัตรสมาชิกของท่านใดหมดอายุภายในเดือนสิงหาคม 2556 นี้ ท่านสามารถต่ออายุบัตรสมาชิกใหม่ พร้อมขยายอายุบัตรสุดคุ้มใช้ได้นานถึง 4 ปีได้แล้ววันนี้ ไปจนถึงเดือนกันยายน 2556 พิเศษสุดสำหรับสมาชิกที่มียอดซื้อสะสม 4,000 บาทขึ้นไป รับเลยสิทธิ์ต่ออายุบัตรสมาชิกซีเอ็ดการ์ดฟรี สำหรับสมาชิกที่มียอดซื้อสะสมไม่ถึง 4,000 บาท ก็ง่ายง่ายเพียงซื้อสินค้าภายในร้านครบ 600 บาท รับสิทธิ์ต่ออายุบัตรสมาชิกซีเอ็ดการ์ดฟรีได้เลย หรือเสียค่าธรรมเนียม 100 บาทสำหรับการต่ออายุ ที่สำคัญอย่าลืมนำบัตรเก่ามาด้วยเพื่อทำการต่ออายุบัตรสมาชิกนะคะ อย่ารีรอ อย่ารอช้า รีบเลย ต่ออายุบัตรสมาชิกซีเอ็ดการ์ดได้แล้ววันนี้ ที่ ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ทุกสาขา ใกล้บ้านคุณ